สนับสนุนโดย เบเน่พลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง
งานปีใหม่บริษัททีมกีฬาใส่ชุดอะไรจ๊ะ
ธีมกีฬาเหรอ ยังนึกไม่ออกเลยอ่ะ
โอเค
ไม่รู้ว่า
จัดเต็มไหม
ง่าย
งานปีใหม่วันนี้ทีมกีฬาใส่ชุดอะไรคะ
ไม่มีชุดเลยอ่ะว่าใส่เสื้อธรรมดา
ชุดธรรมดาเบาไปปะ
เบา
เบาๆเนาะอ่ะโอเค งานปีใหม่ทีมกีฬาใส่ชุดอะไรจ๊ะ
นักซิ่งสาว
ปีใหม่ชุดทีมกีฬาเป็นชุดอะไรจ๊ะ
อ่าน่าจะเป็นชุดบอลนะเพราะปีนี้หาชุดไม่ทัน
โอ้ยเบาไปไหมอ่ะ
หาชุดไม่ทันนะ
หรอโอเค
ไม่มีอะไรมาก
โอเคจ้ะ งานปีใหม่บริษัททีมกีฬาใส่ชุดอะไรจ๊ะ
ธีมกีฬาเหรอ ยังนึกไม่ออกเลยอ่ะ
อ๋อโอเค
ไม่รู้ว่า
จัดเต็มไหม
ง่าย
งานปีใหม่วันนี้ทีมกีฬาใส่ชุดอะไรคะ
ไม่มีชุดเลยอ่ะว่าใส่เสื้อธรรมดา
ชุดธรรมดาเบาไปปะ
เบา
เบาๆเนาะอ่ะโอเค งานปีใหม่ทีมกีฬาใส่ชุดอะไรจ๊ะ
นักซิ่งสาว
ปีใหม่ชุดทีมกีฬาเป็นชุดอะไรจ๊ะ
อ่าน่าจะเป็นชุดบอลนะเพราะปีนี้หาชุดไม่ทัน
โอ้ยเบาไปไหมอ่ะ
น่าจะเบาๆ หาชุดไม่ทันอ่ะ
หรอโอเค
มันไม่มีอะไรมากอะปีนี้
โอเคจ้ะ